ISUZU MU-X อาร์ เอส นะครับ ฟังก์ชันครบแล้วก็สวยเท่
MU-X Active ค่ะ ก็เหมือนใช้งาน สะดวกสบายค่ะ ก็คือกว้างขวางนี่แหละค่ะขับประหยัดน้ำมันค่ะ
MU-X ครับครอบครัวมันใหญ่ขึ้นครับ
MU-X ครับ สองจุดสอง ก็เลยตัดสินใจเพราะว่าชอบ
MU-X นะครับ อาร์ เอส นะครับ สมรรถนะในการขับขี่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยครับ
ออปชันแล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มานะครับรู้สึกว่าแรงขึ้นแล้วก็ความนุ่มนวลความ smooth ดีมากเลยครับ
มันดูเป็นสปอร์ตดีขับสนุกดีนะแรงขึ้น
ชอบรูปทรงครับแล้วก็เครื่องมันแรงขึ้น
ความสวยงามนะครับแล้วก็ลูกเล่นใหม่ๆนะครับในส่วนของตัว เครื่องรถนะครับ
เซลล์พี่ไก่เขาไลฟ์อันนี้เขาก็เลยแบบ
ข้อเสนอดี
บริการดีแนะนำดี
ก็เลยเลือกที่นี่
เซลพัดดูแลดีครับทักไปถามทุกเรื่องครับ
ป้าเก๋ดูแลดีมากเลยค่ะ <laughs> ดูแลเอาใจใส่ทุกขั้นตอนเลยค่ะ
อ๋อในส่วนของเซลไก่นะครับก็บริการดีนะครับประทับใจนะครับในส่วนนี้นะครับ
จังหวัดนครราชสีมาค่ะติดต่อกับเซลพัดนะคะเจอทาง TikTok เนาะบริการดีค่ะแล้วก็ที่นี่ส่วนลดให้เยอะมากให้เยอะกว่าที่อื่นนะคะ
อีซูซุ
สยามซิตี้
ดีจริงๆ